<gasps> สายแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิสายหรือยัง หน่อยฉันดู โอ้โห สว่างจ้าเลย ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า อาบเสร็จแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกัน เอาเป็นเสื้ออะไรดีนะ นี่ละกัน เฮ้ยเช้าแล้ว หาข้าวกินดีกว่า ไม่มีข้าวเลยหรือ เฮ้ย ฉันหาเองก็ได้ ฉันจะกินอะไรดีนะ เอาเป็นนี่ละกัน น่าจะอร่อยมากเลยนะเนี่ย นำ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  นมนม อร่อยมากเลยอ่ะ กินเสร็จแล้ว ไปทำการบ้านดีกว่า อาจารย์สั่งการบ้านตั้งแต่วันศุกร์ยังไม่ได้ทำเลย ทำการบ้านดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ยท้องร้องแล้วเนี่ย ดูเวลาสิกี่โมงแล้ว <gasps> เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ตั้งแต่8 โมงทำการบ้านเพิ่งจะเสร็จ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ฉันไปกินข้าวก่อนก็ได้ วันนี้ของในตู้เย็นหมดพอดีเลย ฉันไปคาเฟ่ดีกว่า นั่นไงคาเฟ่ คาเฟ่อยู่ใกล้ๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ กินของที่มัน อิ่มหน่อยแล้วกัน เอาเป็น นี่ละกันน่าจะอิ่มท้อง แกงกะหรี่นี่นา เอ้ยกินกินไปเถอะ งมงมงม เอ้ยอิ่มแล้ว ฉันไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า ฉันจะไปเล่นแค่แป๊บเดียวฉันก็จะมาเล่นเกมต่อ ใกล้จะถึงแล้วนะสิ นานชะมัดเลย นี่ไง อยู่นี่ไง เฮ้ยถึงสักที ฉันจะไปเล่นเขาวงกตก่อน เย้เข้ามาแล้ว เขาวงกตนี่มันช่างซับซ้อนเหลือเกิน เย่ๆออกมาได้แล้ว ต่อไปเล่นสไลด์ดีกว่า ขึ้นมาแล้ว เย้ สนุกมากเลย เฮ้ย ฉันจะเล่นนี่ละกัน ฉันจะปีน โอ้ย ฉันตกเลยเนี่ย โอ้ยปีนไม่ได้อึ๊บ เย้ ปีนขึ้นมาสูงมากเลย จึ๊บ กระโดดลงไป นี่เขาเรียกว่าอะไรกันน่ะ คืออะไรกันนะ ฉันจะลองเล่นหน่อยละกัน มันคืออะไรอ่ะ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สงสัยจะเป็นที่สร้างใหม่ แน่ๆเลย ตั้งแต่เด็กเราไม่เคยเห็นเลย ไปเล่นเกมดีกว่า ไปเล่นเกมดีกว่า เล่นอยู่นี่ไม่เห็นสนุกเลย นี่ไงบ้านของฉัน ฉันขี้เกียจเดินเข้าบ้านจังเลย ทางมันคดเคี้ยวเหลือเกิน เฮ้ย เล่นเกมดีกว่า เข้าเกมเลยจ้า เล่นเกมสนุกมาก ไปกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ 18 โมงแล้วเหรอ ยังไม่ดึกมากหรอก งั้น เราดูช่องนี้ดีกว่า ช่อง YouTube ชื่อว่า SAKURA Friendly ลองดูก่อนละกัน โอ้โห ช่องนี้สนุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย ดึกแล้วแหละ กี่โมง <gasps> 2 ทุ่ม โอ้ my god ไปอาบน้ำดีกว่า ปิดม่านก่อน เฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า ดึกแล้วฉันจะต้องตื่นสายแน่ๆเลย พรุ่งนี้ก็ได้ไปโรงเรียน โอ้ยฉันนี่ ฮะ อาบเสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว นอนก่อนนะคะทุกคน ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ